ชีวิตเราเศร้าระทมคมคืนทุกวันคืนไม่มีวันจะเหือดหายเมียเคยรักของพี่มากับกายสุดเสียดายแม่ช่อชบาภัยใจเอ้ยใจของเจ้าช่างแปรเปลี่ยนพี่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าคนดีของพี่อย่าเปลี่ยนใจ ก่อนพี่ไปซาอุดิอาระเบียเสียใจเด้เมียโตเป็นเมียเพิ่นเสียดายเงินให้เจ้าผัวได้ส่งมาบอกแล้วนะให้เจ้าใจเป็นทางเจ้าสั่งเอาชายมาจ่ายเงินให้เขาใส่เขาเอาเงินแล้วยังเอาเมียของพี่แม่นอีหลีตีน้องเมียคอยสร้างเป็นใจโลดเต้นขั้นเบาเรื่องเมียมาสร้างบ่ตายซ้ำซาโอ้ยหากิน ผู้หญิงเออ ชีวิตเราเศร้าระทมคมคืนทุกวันคืนไม่มีวันจะเหือดหายเมียเคยรักของพี่มากับกายสุดเสียดายแม่ช่อชบาภัยใจเอ๋ยใจของเจ้าช่างแปรเปลี่ยนพี่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าคนดีของพี่อย่าเปลี่ยนใจ ก่อนพี่ไปซาอุดิอาระเบียเสียใจเด้เมียโตเป็นเมียเพิ่นเสียดายเงินให้เจ้าผัวได้ส่งมาบอกแล้วนะให้เจ้าใจเป็นทางเจ้าสั่งเอาชายมาจ่ายเงินให้เขาใส่เขาเอาเงินแล้วยังเอาเมียของพี่แม่นอีหลีตีน้องเมียคอยสร้างเป็นใจโลดเต้นขั้นเบาเรื่องเมียมาสร้างบ่ตายซ้ำซาโอ้ยหากิน ผู้หญิงเออ ฮึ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  สาธุการกราบกรม พวกพ่อแม่ที่มาชม หลานขอกลมน้อยยืนทาน ความเมตตาสงสารขอบอนหวานพี่น้องให้นำป่องซอยเชียร์ เมตตาจิตที่เอื้อเฟื้อ ให้แฟนซอยเป็นแรงหนุน ความกาลุ่นหัวหน้านก ยืนมาบ่ลาเวน ออกประเด็นให้ไขแจ้งความหักแพงยังล้นอัง ลูกหลานเก่าทวนความหลัง บ่ระวังค่อยทรงอยู่หลานยังสู่บ่ปล่อยวาง ขอวอนแฟนอย่าปล่อยวาง คอยอยู่ทรงลงกระแส เสมือนพุ่มแพ้ผืนใส่กลางว่าเอาแขนลอม บันในซ้อมหอมในการไหลเลืองเลืองบ่ล่วงหล่น หน้าวังเก่าไหลเวียนวน ไหลเลืองเลืองยังเปี่ยมหล่น ล้อคนยัง ตาฟังงอย แฟนแฟน
ไอ้วันชัย
ครับ
เว้าเรื่องทุกข์ยากนั้นมันหักเมื่อยเหลือหลาย อย่าท้อใจเด้อพี่ชาย ถึงสิทุกข์สิยากทางน้องสิอยู่เคียง ไอ้วันชัย บ้านเฮาสิเป็นจังไหนนะ
มาฮอดแล้วก็นั่งก่อนล่ะ
บัววันกับบ่ทิมไปใส่ดอกอาย
โอ้ยก็ย้อนว่าเฮาถูกข์เฮายากนี่แหละว่า บัววันแต่ละมื้อแต่ละเว้นจักสิหาเงินไสมาจักสิได้มาจุนเจือครอบครัวเฮานี่ล่ะบัววันเอ้ย
ไอ้วันชัยก็อย่าคิดหลาย จังใดเฮาก็มีนี่เด้ ไอ้โยไอ้โซดาอยู่นั่นเด้วันชัย
มันก็แม่นอยู่มีแล้วนั่นอาชีพเฮาก็มีอาชีพเดียวเนาะแนวนั้นบุตรน้ำชัยก็เป็นคนมาหากล้วยมาตากแล้วให้ไอ้โยเป็นคนไปขายเนาะ
โอ้ยล่ะเอ้ย เอี้ยนี่บ่อยากเว้าบักหอยเนามันมีหัว ถึงสีหน้ามืดตามัว สิสลับซับซ้อนแต่ใจนั่นบ่หวั่นไหว คือจังเดี๋ยวนี้เยอุกอังทางใจนี่ เย่บ่รู้ว่าสาเหตุหยังเขาเฮ็ดกับเย่จังซี่
เอา
ผู้ใดเห็นหยังเราอีก
เป็นอุกอังเรื่องหยังไอ้โย
อุกอังบ่อุกอังมึงบ่ซ้อมมึงติตั้งแต่มื้อคืนนี่กูบ่ทันนอนบ่ทันหลับเท่าป่านนี้
เอา
ว่าอยู่ไอ้วันชัยมื้อเช้านี่เราบ่กินข้าวพุ่นเด้เดี๋ยวนี้
กูจนเมีย
บ่
เป็นจังไหนว่าก่อนดู
กูเงืดกูเงืดเงืดมันเฮ็ดออกมาได้จังใดเอามันบ่ห่วงความรู้สึกเฮาเลยว่าเฮาสิรู้สึกแบบใดมันอยากทำอะไรมันก็ทำตามมันเถอะอำเภอใจมัน
เอา
ไม่หยังเลยไอ้โยเดี๋ยวนี้เจ้าจมอีหยัง
บ่จมจังใดเอาล่ะความรู้สึกเฮานี่มันเสียไปแล้วมันเอาขึ้นบ่ได้เด้
เออ
ยายสิบอก การที่วันที่1กับวันที่16นี่มันสิปล่อยออกมานี่มันออกมาได้แบบใดเอา
เอา
38กับ35มันออกมาได้แบบไหนเอา
โอ้ยเอ้ยโย
กูนั่มาจะว่าจักงวดจะว่ามันปล่อยไปได้แบบใดมันปล่อยออกมาอีกอย่างอีก 3 4งวด
เอาจังซี่เถอะไอ้โยตั้งแต่เว่าวังหันกะเรียกก็ยังบ่ถือกอยู่เดี๋ยวนี้มันจะไปซื้อถือกจังได
หา กันย้อนว่าอยากถึงเดี๋ยวเรามันจังซื้อ
โอ้ยไอ้โย ตั้งแต่หมู่เฮาอยู่กันนี่กันทุกข์ยากปากหมองบ่แห้งแล้ว
โอ้
เจ้ายังสิเอาเงินไปซื้อหวยอยู่ติเดี๋ยวนี้
ยเนาะ กันย้อนว่าทุกข์ว่ายากเลยล่ะก็เลยอยากรวยสันเดล่ะ
มันบ่ร่ำบ่รวยดอกไอ้โย
คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นเขาก็ยังว่านั่นเด้ก็ข้อไปอยากรวยเย่ก็จังซื้อ
บอกเล่าอยู่นี่ก็ได้
ไปเนาะ
ข่อยว่านั่นเจ้าเศร้าเว้าเรื่องเลขก่อน
เออ
นี่ข่อยตากกล้วยมาไว้นี่ให้เจ้าไปขายอยู่ตลาดคันให้บัววันไปผู้เดียวนั่นกะโอ้ยกะเว้าบ่เก่ง คันมดเจ้ากับเอ้ยโซดานั่นไปเ
ไปน้ำกันไอ้โย
ให้มุดตูอีกแล้วตี
จ้าสิเว้าได้ แมน ก็มีพวกเจ้านั่นตัวในครอบครัวนี่ที่เว้าเก่งขายเก่งนี่
โอ้ยเนาะโซดากสิเป็นเฮาตัวบัดนี้สวยปานใดเพี้ยนง่ายเฮากสิได้ไปคือเก่า
ก็สิได้ไปแล้วเนาะ
มาสั่นตุสิภาพไป
เฮือกสุดท้ายของเฮาแล้วเด้ข่อยย่ำเด้นี่
ไปเป็นหมู่บัววันนั่นล่ะบัววันบ่อยากไปผู้เดียวดอกเอื้อย
คันขายบ่ออกนี่มื้ออื่นบ่มีเงินใส่แท้ๆ
อีบัวบ้านว่าไปนะมุดตูตี
ไปอยู่แต่ว่าให้เอื้อยไปเป็นหมู่บ่ได้ตี
เออเดี๋ยวอีโมเยสิไปน้ำดอกลามาสั่น
ปะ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 
ไปมันสิ
มันติสวย
ไป
สวย
มันมีซ้ำนี่ติเอื้อย
ขนมเด้อค่ะกล้วยแขกกล้วยทอดค่ะสลิมหมอยสาวแก้กะมี่ค่ะอี
มันแต่ใส่
มึงสิมาบอกแต่สวนความก้นกู การแนวเขาขายนี่แหม กูบอกว่าเวลามาขายของนี่ซอยกันโฆษณาแบ่งแผนกกันให้มึงเป็นคนเอิญลูกค้าแล้วกูจะเป็นคนทอนเงิน
บางออน
เข้าใจอยู่บ่
จันท่อนเฝ้ายางเร็วๆมาหอดกระท่อมผู้ใดเรานี่
ใช่ เอาลองเอิญลูกค้าเบิ่งดู
คือหิวเข่าวแห้งแห้ง
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าขนมจ้า
เฮาไปขอกินข้าวกินน้ำเพิ่นเนาะ ไอหิวข้าวเฝ้าไปขอ
โมบายยังไม่ยัง
เย่สิเป็นคนทอนเงินเอง
ข้าวขอน้ำเพิ่นกินน้ำอาศัยนวลเฝ้ายางนี่แหละ
เฝ้าฟังมานี่โอ้
เค
ฮอดใส่นี่คือยางมาไก่แล้ว
โอ้ย ไอ้โย
ไม่ยังมาดิไม่ยังมา
เอ้า
นั่นข่อย
ดิ
เขาเพิ่นเฮียซ้ำบัดนี้
ว่าแล้ว
มึงคักบ่บาทนี่
ไอ้โย
เก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่
ช่วยแล้วกู
ขนมเฮียหมดเลยเอ้ย
คือไปต่ำเขาคักแทละลาวะ
อุ้ยมันหนังมีซ้ำนี้
เฮ็ดจังไดล่ะ
บอกว่ามีซ้ำนี่มีซ้ำนี่
ช่วยแล้วช่วยแล้วกู
มันยังนัวบานไม่ยัง
เสียหาเงินใส่มาใส่
ตาย
นัวบาน
บ่มืออื่น
กูถึกด้าแท้ๆ
มันเปื้อนกี่ดินจังสี่สิขายได้จังไหนล่ะเอ้ย
กูบอกว่าให้แบ่งหน้าที่กันให้มึงเป็นคนเออลูกค้ากูจะเป็นคนทอนเงิน
เออ
เฮียเบิดกล้วยฉาบเขา
ข่อยว่าแล้วว่า
เป็นหยังเขาเป็นระบบแบบนี้นั่นเห็นบอกเขาโจ้ไม่เฮ้าแล้วบาทนี่
บอกแล้วว่ามันคือเหือกสุดท้ายแต่ในหอดตลาดอยู่เฮียที่มาแล้วไปรับผิดชอบเดี๋ยวนี้
นั่น ทุนกระเบิด
ไป
โอ้ยเนาะ
เจ้าน้ำเนี่ยไปน้ำเขา
เสียจังไดให้มันใจขนมเปื้อนกี่ดินเบิด
ก็นำว่ามีเงินใส่มืออื่นเนี่ยนี่
เขาเทียจังไหนบาทนี่เอา
โอ้ยมันห่างหายากอยู่กล้วย
บอกอยู่เรื่องนี้เฮาได้เป็นคนผิดอ่ะ กูถามเนี่ยมาบางใดมันมาต่ำเฮาสนิมันบ่มีมารยาทเสียเลยนี่คนยืนอยู่ตลาดนี่มันมาต่ำได้แบบใดมันมีรับเคยรับการศึกษามาบ่ขนมเขาลงทุนมาจะมาจักบาทกูถามมาในบักค่ะ
โอ้ยเจะของมันเนี่ยบ่เห็น
ผมขอโทษครับเอ้ยผมไม่ได้ตั้งใจครับเอ้ยผมขอโทษหลายๆครับเอ้ย
โอ้ยตายแล้ว
เขาให้บ่
อันคอยเบาคอยจากกันก็ได้ค่ะพนม
โอ้โอ้ใครอยู่เขาบ่ให้เฮา
อันไปจังไหนมาจังไหนเนาะค่ะจังไหนมาทางนี้ค่ะ
เขาบ่ให้เฮาตัวละ
อันว่าสิมาขอน้ำขอข้าวกินสะดอกครับเอ้ยผม
แม่นอยู่
อันไหนก็ค่ะ
เมื่อย มาขอข้าวขอน้ำกินไหมครับเอ้ย
โอ้ยตายแล้วมาขอน้ำขอเขากิน
แม่นแล้วครับ
ทั้งเห็ดขนมมุฉันขวมทั้งสิมาขอน้ำขอเข่ามุฉันกินหล่อนมาจังไหนหล่อนมากับไผ่นี่ผู้ใดมาน้ำหล่อนแน่ซี่หาคนนี่แม่นไผ่เอา
มากับหมูมากับเมียครับ
ว้ายมากับเมียบ่ได้
หือ
โอ้ยหังเฮียสับก็เก่ามาที่
มันคือโทมันคือโยนมันคือโยนอีก
มากับเมียแมนบอ
ครับ
รับผิดชอบ100%
ว้าย
อันจังสี่นะครับเอ้ย
ค่ะ
อันขนมนี่ผมสิรับผิดชอบเองครับเอ้ย
ค่ะ
เตวา
ค่ะ
ให้ขอพึ่งพาอาศัยนำขอให้ผมกินข้าวให้พวกผมพักผ่อนจักมือสองมือก่อนนะครับเอ้ย
พออาศัยมือสองมือ
แม่นแล้วครับเดี๋ยวนี้ผมรับผิดชอบให้เลยครับ
รับผิดชอบแบบไหนเอา
เอ้ยต้องการเท่าใดครับเป็นแก้วแหวนเงินทองผมให้เอ้ยได้เบิด
บอกเข้าไปบอกเข้าไปละ
อย่าง
แสดง
บอกเข้าไป
ว่าเขาเป็นมหาเศรษฐี
เอยโย
อาจารย์
เป็นเขาสิรับผิดชอบขนมเฮาบ่เอ้ย
เย่กำลังฟังมันอยู่ในเอสวอสู้ฟังเอาจังสี่พนม
ครับ
เดี๋ยวนี้พวกอีฉันสองคนเนี่ยว่าเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
ครับ
แมนค่ะเดี๋ยวพวกอีฉันสองคนจะไปซื่อสารกับเจ้าของบ้านค่ะเขาว่าจังไรเดี๋ยวพวกอีฉันจะมาบอกสู่ฟังนะคะ
คุณขาคุณขาคุณขาคนสวยค่ะอันจังไหนกะขอให้อันได้อยู่นั่นไม่ได้ค่ะมาอาศัยไพ่เพิง
บ่อยากจักเม็ดค่ะขันบ่เลี้ยงมีแก้วแหวนเงินทองนะมุฉันบ่อยากจักเม็ด
ขอบคุณอะไรค่ะคุณคนสวยขอบคุณค่ะ
รอสักครู่นะคะลาบัวบ้าน
เพิ่นว่าจังไหนเอ้ย
หมองยู่แล้ว
โอ้ยเห็ดขนมเฮียเฮียเครียดเขาอยู่ดอกแต่ว่าเขาเป็นแต่รู้ตัวรู้ตน
ขนม
สิไปรู้ตนเขาจังไหนเขาเฮ็ดขนมเฮาเฮียแหม
มันมีผู้ใส่มีแต่ผู้บดีดีๆแม่
เฮ้ยโย
มีแต่หน้าตาดีแล้วรอแถมเหยียดบอสู้ฟังเขาบอกว่าเขาสิรับผิดชอบแล้วเขาสิมาขออาศัยไพ่เพิงเฮา
เอ้ยสิมาอาศัยจังไหนตั้งแต่เฮาอยู่กันนี่ก็ได้ญาติกันกินอยู่
ลาลาบัวบ้านฟังใหญ่ก่อนเขาบอกว่าเขามีแก้วแหวนเงินทองเขาสิมาให้เฮานี่เพื่อที่สิเป็นค่าเซาสันดี
เกี่ยวแหวนเงินทอง
เมียนถ้าเฮามีแก้วแหวนเงินทองเขามาให้เฮานี่เฮาสิรวยขึ้นกระบอกเลยได้ล่ะ
ฝ้าไปบอกใครขึ้นมาทั้งเงียนเร็วเร็ว
ให้มันมาเลยเล่นบ่
เมียนเมียนเมียน
ลาพนม
ครับ
เชิญขึ้นทั้งบ้านเลยค่ะเจ้าของบ้านพร้อมที่จะคุยแล้วค่ะ
ไปเลย
ดีใจละบัดนี้เดี๋ยว
สวัสดีครับคุณทั้งสอง
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
คือหมู่ผมนี่ห่อนมาเพิ่งเย็นว่าสิมาถามว่ามีห้องพักจักมือสองมือบ่ครับ
ห้องพักที่จ้า
มือนึงเอาเลยล่ะ
อยู่นี่มันบ่มีแล้วห้องพักครับมันก็มีแต่กระท่อมน้อยๆนี่ล่ะพ่อได้อยู่น้ำกันนี่อยู่น้ำกัน4คนพอดีนี่
ผมสิจ่ายค่าเซาให้ดอกครับเสียเท่าไหร่
สิจ่ายค่าเซาน้ำติจ้า
แม่หรอครับผมสิจ่ายค่าเซาให้
แม่นละจ้า
คันพวกคุณอยู่ได้พวกหมูฉันกับบ่ว่าดอกจ้า
แล้วค่ะคันอยู่ได้ก็เชิญเลยค่ะ
ไปเฝ้าขึ้นไปเฝ้าขึ้นไป
ซ่านจักกันขึ้นเฮียนขึ้นซ่านจัก
อนุญาตแล้วเนาะ
ขึ้นมาถึงบ้าน
แล้ว
หาน้ำ
ไป
เขามีเงินมีทอง
สบายเลยเขาเศร้าแล้ว
อะไรก็ลา
หมู่เพิ่นมีเงินมีทองอีหลี
เขาบอกว่าเขามีเงินมีทองเสียเฮาสันเดลา
แต่ได้อีหลีบ่
จะนั่งจ้า
เหลียวเบิ้งกับมิ
ขออนุญาตนั่งด้วยครับ
จ้า
อันนั้นคุณครับ ขันว่าสิมาอยู่น้ำนั่นใส่ละครับเงินกับทอง
เอา
แดน
หามึงเอาให้เขา
สิเป็นแก้วแหวน
เงินละอ๋อเงินทองไปใส่บัตร
เขาเตรียมมาไว้ให้แล้วล่ะ
เตรียมมาไว้ให้แล้ว
พี่ดอกท่าน
บัวบ้านบัวบ้านไปเบิ้งน้ำเขาดูมันแม่น
เขาออกมากันนะ
ก็บ่ค่อยหูเรื่องบัว
เฮ้ยอันนั้นเอาไว้ตำบักหุ่ง
เงินอยู่น้ำกูเงินอยู่น้ำกู
เอามาน้ำยังสาง
เอาอันนี้ทอง
ไอ้วันใช่แมนอีหลี
เปิดเบิ้งดู
อันนี้เงินอันนี้เงิน
เงินมาหลายแท้
ไอ้โย้ยโซดา
หนาเงิน
เขาอยู่ได้สบายพุ่นนี่
คันยังสั้นพักผ่อนตามสบายเลยนะจ้า จะนั่งก่อนจ้า
ขอบคุณหลายๆ
เอโย
อีฮา
บ้านเฮามีเขาไปหาเตรียมเขาเตรียมน้ำไว้เพิ่นได้
ก็สร้างฉันละเนาะ
มีเขาบ่ล่ะ
ฉันจ่ายเงินละแม่
โอ้ยจ่ายเงินเราเบได้สันบ่
ฉันเช็ดจังไหนก็ได้ละเนาะ
เย้มาอยู่บ้านมุกฉันเย็บเพอกันแล้วกันเอาเงินมาลาเดี๋ยวเอ็มมุกสิเอสิเมียนไว้เอง
เงินบ่อึดบ่อยาก แตกสวดสวดอยู่พี่เงินเพีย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  สะใจเอ้ยมีบอกอยู่เศร้าแล้ว
กันละ
นั่ง
สำบายแล้วเฮา
สำบายแล้วล่ะสำบายแล้วสำบายแล้วโอ้ยดีใจอะ
นั่งนั่งนั่ง
ไม่ได้ไปหาลี่ตามกกไม่
มาทหารเก่ง
ฉันว่ามีเงินมีทองน่ะก็บ่เคย
สิหาโยเอาน้ำมาให้กินดอกจ้า
เข้ากับหาทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว
แม่นไอ้
เดี๋ยวเอียสิพาเอาไปซื้อสูตรท่านในไหม
มีบ้านหลังนี่ล่ะน่าสงสัยที่สุดทหารเก่ง
แม่นแล้วลูกพี่ ผมนี่เห็นด้วยนั่นลูกพี่เลยครับเพราะว่าผมนี่ได้กินหรอ
กินพวกมัน
กินโต๊ะเจ้าอะละยางมาสิกะโต๊ะเว้
เสียงผู้ใดโซดาเสียงผู้ใด
มีคนอยู่บ่
เสียงผู้ใดอยู่ไหนเนี่ยเนาะ
โอ้
เอ้า
ฮัลโหล
โอ้
ตายแล้ว
มันเสียงผู้ใดเอโย
เสียงผู้ใดกันบัววัน
เป็นบ่คุณดอกเอ้ยไปเบิ่งกันดู
เสียงบ่ฟังคือพี่น้องเฮาแม่นบ่
บ่แม่นดอกจ้า
ไปยืนเบิ่งอยู่บ่
เอาจังสิสักคุณเอาจังสิสักคุณคนสวย
คุณ
ในฐานะที่ฉันมาอยู่ไหม
เป็นผู้อาศัย
ฉันจะออกไปเบิ้งดอกว่าผู้ใดเป็นผู้มาหา
โอเคเลยค่ะ
บ่อยากจะไปรอสักครู่เด้อคุณเจ้าของบ้าน
ขอบคุณหลายจ้า
มีไผอยู่บ่นี่
เฮ้ย
ยังวะ
มันไผละสัว
เอา มันคือ
มึงไปเบิ้งดูหน่อย
ข้าเจ้าเป็นอีหยังน่ะนะ
ตายแล้วโซดาเขานั่น
ไอ้โย้ยโซดาเจ้าเบิ่งดู
บ่หันคือได้ดีอยู่ให้
แต่ว่าไอ้
ที่จับเขาได้ว่าสัว
วันนึงก็จังดีๆอยู่
สวงเอ้ยหน้าคุ้นๆแท้นี่
มีไผดอกค่ะบักคุณบักคุณค่ะ
คือว่าจัง
บักคุณค่ะ
คือว่าจังสีดอกครับ
ค่ะ
พวกผมมาตามหาคนซื้อนวลละออสันดอกครับ
นวลละออ
เขามาตามหานวลกัน
อยู่บ้านนี่แหละบ่มีคนซื้อว่านวลละออดอก
แม่นจ้า
อันนี้ก็ไอโยอันนี้ก็ไอโซดา
แม่นแล้ว
ข่อยนี่ก็ บอกน้ำชัยอันนี้ก็เมียข่อยชื่อว่าบัววัน บ่มีดอกคนซื้อนั่นนะ
บ่มีผู้ซื้อนวลดอกอหรอกจ้า
แต่เฮ้ยสองคนนี่มันคุ้นๆเด้นี่
แม่นไอ้
บักคุณ
ขอไปเบิ่ง ขอไปเบิ่งเทิงบ้านได้บ่
อีหยังเกาะ
เทิงเฮียนขอไปเบิ่งได้บ่
ขึ้นมาเบิ่งเลยขึ้นมาเบิ่งเลยบ่มีดอกคนซื้อบ่
มาทหารเก่งมา
บักคุณดอกค่ะบักคุณ
เพจไพ่มาเฮาได้ดิล่ะ
บ่เคยได้ยิน
บักคุณเด้อค่ะ
นี่บ่นี่ บ่แม่น
ไอ้วะ แม่นบ่แม่นบ่
บ่คุณดอกกลับไปซะ
ไอ้เขาคือผ้ากันปกหน้าปกหลัง
บ้านเฮาบ่เคยมีหรอ
เพจไพ่แม่เฮาติลา
เบิ่งรูปดูเอารูปมาเบิ่งดูทหารเก่ง
จะว่าจังซั่นเถอะเอโยกะยา
เบิ่งรูปดู คุ้นๆแท้นี่แม่นคักเลยนี่
กูยานมันจำเขาได้
เบิ่งรูปดู ปั๊บ
นวลปิดหน้าไว้แม่
คือว่าวะ
ฉันชื่อละอองดาวค่ะ
ปลอมตัวน้อยปลอมตัว
ละออง
ซุ่มมาน้ำกันคือเป็นง่อยเบิดเลยโย
นั่นแล้วเอียกสงสัยอยู่นี่เอา
โอ้บ่แมนอีหลีบ่
ไม่เห็นคือครับ
บ่แมน
เอาพี่ไอ้
บ่แมนตัว
มีบ่จ้า
บ่มีดอกครับ
ข่อยก็บอกแล้วอยู่นี่บ่มีดอก
แสดงว่าพ่อแมนปะค่ะคุณทหารค่ะ
บ่พอครับบ่พอคันเอาจังสี่เนาะ
ค่ะ
คันพ่ออันคนซื้อแล้วอันนวดละออหันให้บอกเล่าเลยเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ไปทหารเก่งเฮา
จ้า
โอเคค่ะเดี๋ยวจะรับผิดชอบให้ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะเชิญเลยค่ะ
ไอ้มันใช่ถามคักๆเบิ่งกันดู
เป็นผู้ใดซื้อนวดละออกประเดี๋ยวฉัน
เคยเห็นนักเกียร์อยู่บ่นวดละออ
บ่มีหรอกค่ะบ่มีค่ะ
ว่ามันไปมิดแล้ว
โอ้ย
บ่มีดอกจ้า
บ่มีแม่นบ่
จ้า
พ่อทหารมา
ขุนได้สองคนกันเฮ้ยสองคน
คุณให้ไง
ค่ะบ่มี
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ
บ่มีเรียนบ่
ไอ้มันใช่ไปถามเบิ่งกันดู
ค่ะสมมติว่ามีใครจะไปส่งข้าวเดี๋ยวค่ะยุคกลุ่มพม่า
เดี๋ยวเราขอถามในบัดนี้
ไปแล้วมันไป
มาน้ำกันนี่ผู้ใดซื้อว่านวดละออ
มันเกิดอีหยังขึ้นนี่บ่พวกสู้พวกฉัน
เจ้าซื้อว่านวดละออ
บอกเขาไป
โยหาความเดือดร้อนเขามาให้เฮาแล้วนี่
นี่บ่นวดละออ
แม่นนี่ล่ะนวดละออนี่
เป็นไผหลอดเป็นขาซึกเมืองหลวงให้เฮานี่บ่
บ่แมนดอกค่ะ
เกิดอีหยังขึ้นบ่สู้พวกฉันฟังแล้วเร็ว
อธิบายไปเลย
ว่าจังไหนล่ะ
คือว่าจังสีดอก
ค่ะ
อันแม่ฉันสิให้แต่งงานกับหลวงปากคำซึ่งมันมีอำนาจหลาย
คุมถุงชน
ก็เลยหนีมาสนดอก
แม่แล้วล่ะคุณทั้งสอง
แต่ว่าให้ปิดบังซอยกันเด้อ
แสดงว่าหลอนนี่ไม่อยากแต่งงานกับเขาแม่นบ่
แม่น
แล้วหลอนอยากแต่งงานกับไผบัดนี้
กับข่อย
โอ้ยแสดงว่าหีเชี่ยวระดับหนึ่งได้นี่แม่นบ่โซ่
แม่นแม่จะไปว่าจังสัน
เขียวจังไหนเดี๋ยวนี้ผัวได้นี่แม่
อันผัวแท้ๆนี่บ่
แม่น
เขาเป็นผัวเมียกัน
ตายแล้ว น่าสงสารให้
เอาบ่เป็นหยังดอกจ้าคันนี้ร้อนมาเพิ่งเย็นจังซี่พวกหมู่ฉันก็บ่ได้ว่าดอกจ้าแต่ว่าคันมันเดือดร้อนขึ้นมาเฮาสิเฮ็ดจังไดไอ้มันใช่
แต่กะสามันเถอะเนาะในเมื่อได้ซอยเขาแล้วเอาเงินเขามาแล้วก็ซอยเขาซะ
เฮาได้รับไปแล้วจังใดกับคนคือกันล่ะ
ข้าสั่นเดี๋ยวบอกเล่านั่นสิซอยปิดบังซอยพวกเจ้าเอง
โอ้ยขอบ
รับรองนะ
คุณ
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ไปจ้ะคันจังสันเขาไปลบอยู่ในบ้านเด้อจ้ะหาเพิ่นกลับมาอีก
ก่อนพวกทหารสิมาอีกป้าเข้าไปหา
อย่าลืมหนึ่งข่าวหันหอนมาสุกินนะเด้อหิวข่าว
อย่าอยู่หลายมือเด้ออย่าให้หนูจมเด้อฉันสิบอก
เข้าไปหลบอยู่หลังเหล่าไก่บ่
พักกันลบดีๆเด้อจ้า
จ้าไปมาไปรีไปซน
ไปต่อเขาสิกลับมาอีก
หาเทื่อเพิ่นกลับมาอีกน่ะเพิ่นเป็นตาย่านคือลิงนี่แม่จ้าพวกหมู่ฉันบ่เคยเห็นย่าน
อย่ามาลิงป้าอย่างลิ้นกลุ่มพม่านี่แล้ว
มันจะยุ่งหน้าข่อยบ่ล่ะ
เขาก็สิได้ไปหาเตรียมน้ำเตรียมท่าเพิ่นได้กินได้อาบไปแล้ว
เตรียมทาอยู่ล่ะแต่ว่าบัดนี้ค่าขนมห้องไปสิรับผิดชอบบัดนี้
เดี๋ยวกูรับผิดชอบเองกูรับผิดชอบเอง
โอ้รับเราตี
เฝ้าไปถอน
เจ้าเป็นคนเก็บคนนี้นั่นน่ะ
กูละขั้นบักผ้าจะกูปวดแขนเนาะสึกบ่ได้จักบาทไหมได้หรอบ่
ไปค่ะอาจารย์นักดนตรีไปค่ะ
กินพาไปเที่ยวคาราโอเกะมือแรง
วันไหนที่ว่างๆแวะมาบ้างหน่อยเป็นไร หัวหยัง ให้เห็นใจคนคอย ผู้ห่วงหาน้ำอาย บ่ขอลายเดือนหนึ่งมาเพียงครั้งพอมีหวังได้หรือไป ถึงว่าเป็นเมียใหญ่ ฉันมีตำแหน่งน้อยก็เมียอาย นั่นน่ะดังกันเด้นอ น้อชายเอ๋ย ทั้งหนาเวทีก็ยังตีกันนี่ล่ะ
ขอเสียงคนหลอยแอบแสบนะคะ
เห็นใจฉันบ้างว่างไหม สักวันขอเวลาให้ฉันบ้างได้ไหมแวะมาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปลับแล้วไม่กลับมา หลบหน้าตาหรือพันยากักตัวพอทุนหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาครั้งสักคืนก็ยังดี เป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยเป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยให้น้องคอยจะมันได้สิวางทางไอแวะมาอยากพ่อหน้าผัวเพิ่นจนอุกเลยต้องมาทนทุกข์ผู้เดียวแรงเศร้า รักผัวเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้วแอบขโมยเขากินเหมือนแมวสิ้นวี่แววป่ายางไม่มาค้างคืนดึกดื่นฉันนอนโศกเศร้า ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูก รู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกนั้นยังจำฝังใจ
มักผัวเขาจากนางเอกสาวโบนัทวัฒน์กันแล้วกันค่ะ
มาพอให้ดีใจน้ำแน่มาพอให้ดีใจน้ำแน่ไก่มาแวะพอได้ทำได้เอิญได้เอิญอย่าเมินหน้าในนี้น้องผู้นี้ยังอยู่บ่ทันตายถึงว่ามีสิทธิ์ไหลกะลำมองกันบ้าง
ไป
วันว่างนั้นมีบ้างไหมพี่ ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์ฉันยอมรวมตัวใครว่าชั่วรักผัวชาวบ้าน ทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานเมียน้อยก็ยังคอยคุณ หัวใจวุ่นยามนอนมาเวหัวใจวุ่นและยามนอนมาเวอุกใจได้อุกว่าบันพันบางพันบางสิมีบางบ่นอได้แต่รอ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 ได้แต่รอรอแล้วรอเล่า นอนรอ พวกเขา มันแสนกลุ่ม